ชีวิตดีๆที่กลุ่มตรีเพชรเป็นอะไรได้บ้าง เป็นอับดุล ถามได้ ตอบได้
อีซูซุมิวเอ็กซ์มีกี่สีเหรอคะ
หกสีจ้า
ถ้าอยากขอพรเรื่องงานปังๆ ต้องไปไหว้ที่ไหนดีคะ
ถ้ำนาคาสีหรือถ้าใกล้ๆก็วัดแขกสีลม
โอ้ยทำไมพี่รู้ทุกเรื่องเลยอะ
ใช่จ้ะ อยู่ที่นี่ต้อง well roundedness เป็นชาวต่างชาติ Hi こんにちは
Let's go over Cambodia then Laos.
Please look at the first graph as you can see.
Nice report, guys. See you in the next meeting.
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เป็นคนนั่งมีคนขับรถให้
ทำงานที่กลุ่มตรีเพชรไป business trip ไม่ต้องโบกแท็กซี่ มีรถมารับถึงที่เลยละค่ะ
อืม ทำงานเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อดีนะ เป็นนักกีฬา งานก็ดี work life balance ก็ได้
เล่นซุมบ้า โยคะ แบดมินตัน
บาสบอร์ดเกม
จักรยาน ยกเวทฮูลาฮูป
ซอลตะกร้อหรือปิงปองดีล่ะ
เป็นเศรษฐีนีทำงานครบทุก ห้า ปี ก็รับทองไปเลย เพราะฉันคือพนักงานตรีเพชร
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้